ประวัติเพื่อนคณินชอบประดิถะ เพื่อนคณินชอบประดิถะนายแบบและนักแสดงชายชาวไทย เกิดวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม คณินเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง เมื่อครั้งที่เขาได้พบผู้จัดการส่วนตัว ขณะที่กำลังเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้า โดยผู้จัดการส่วนตัวคนนั้นก็ได้เข้ามาติดต่อพูดคุย ต่อมาคณินก็ได้มีงานเดินแบบในงานแฟชั่นวีคเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งถือเป็นการแจ้งเกิดเขาในวงการบันเทิง ต่อมาคณินได้มาเดินแบบในงานเปิดวิกบิ๊กสามของทางช่องสาม หลังจากนั้นคณินก็ได้รับการติดต่อให้มาแสดงเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอ เพลงอย่าบอกเขาว่าเราเคยคบกัน Hidden ของขนมจีน หลังจากนั้นคณินก็ได้มีผลงานการแสดงมิวสิกวิดีโอและงานโฆษณาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คณินก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ให้มารับบทนำในละครเรื่องใต้ร่มใบพัก ประกบคู่นางเอกซาร่าเล็ก ทำให้คณินมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักผลงานการแสดงเด่นของคณะแป้นได้แก่สุดแค้นแสนรัก ริมฝั่งน้ำ ลิขิตแห่งจันทร์และทิวาซ่อนดาว เพื่อนคณินชอบประดิถะเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์มีพี่น้องทั้งหมดสามคน โดยคณินเป็นลูกชายคนเล็กและมีพี่สาวสองคน ทางครอบครัวของคณินมีกิจการหลายแห่งในจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วย เพื่อนคณินชอบประดิถะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ผลงานการแสดง ผลงานโทรทัศน์ที่ออกอากาศทางช่องสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใต้ร่มใบพักรับบทจิรเมธเดชาธร จิม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รักนี้เจจัดให้รับบทอาร์ต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สุดแค้นแสนรักรับบทยงยุทธหมั่นกิจ ใต้เงาจันทร์รับบทบุรี กัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่นี่มีรักรับบทธันวาอิสรพล ทัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไข่มุกมังกรไฟรับบทจางเจิ้นหลง เร ริมฝั่งน้ำรับบทด็อกเตอร์พฤกษ์พุ่มธำรง ออ่าง พฤกษ์รักพลิกล็อกรับบทกิติพัฒน์มหาธนทรัพย์ อิด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลิขิตแห่งจันทร์รับบทหลวงโอสถวรเวช ทิวาซ่อนดาวรับบททิวา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รตีลวงรับบทพิไทย อ้อมฟ้าโอบดินรับบทขุนเขา ผลงานซีรีส์ ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า สถานีบานฉ่ำรับบทหวานเจี๊ยบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บันทึกกรรมตอนคนชอบอำรับบทตึง หนังดังสุดสัปดาห์แปดต่างขั้วจากนอกโลกรับบทเข้ม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บันทึกกรรมตอนเทวดาช่วยด้วยรับบทเดวา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องดีๆโดยบันทึกกรรมตอนความลับของขนมหวานรับบทกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สู้ตายนะไออ่อนอาคิตะซีรีส์แกมแบไอออนเกิลรับบทดอม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง Shutter of Love รับบทต้อ The Mirror กระจกสะท้อนกรรมตอนที่ ยี่สิบเอ็ด คนชอบอำรับบทตึง มิวสิกวิดีโอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพลงอย่าบอกเขาว่าเราเคยคบกัน Hidden ศิลปินขนมจีน กุลมาศสารศาสตร์ เพลงคิดถึงศิลปินปกรณ์ลำ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพลงปิดปรับปรุงศิลปินวันธงชัยอินทรวัฒน์ เพลงสัญญาไม่เป็นสัญญาศิลปินผลิตโชคอายนบุตร เพลงหนึ่งคำถามสองคำตอบศิลปินชินวุฒิอินทรคูสิน เพลงเสียงเพลงในใจฉันศิลปิน เอส พี เอฟ เพลงเธอคิดยังไงกันศิลปินนพนายางกูล เพลงฉันจะเคียงข้างเธอศิลปินอริตารานรงค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพลงถ้าบังเอิญศิลปินแอคตา รางวัลที่เคยได้รับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คัสอวอร์ด สองพันสิบหก สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแห่งปี คัสอวอร์ด สองพันสิบหก สาขาสุดยอดหนุ่มปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คัสอวอร์ด สองพันยี่สิบ สาขาสุดยอดหนุ่มปังแห่งปี สองพันยี่สิบ